มาแล้วครับนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่คือหน้าตาเจ้าของ บุรีรัมย์ไรเดอร์นะฮะเจ้าของร้าน
ทำไม มีปัญหาอะไร
<laughs> นี่ตัวจริงเสียงจริงเต็มระบบแค่ไหนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเคลียร์รถเพื่อที่จะเอาบิ๊กไบค์คันนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขึ้นได้หรือเปล่าตัดชักออกไปจะให้
ถูก่อน
น้ำมักนะครับ เรียกให้ถูกนะทุกคน ไม่ใช่น้ำหมัก
มอมาน้ำมักนอหนูสระอา มอมารอเลียสองตัวคอ มึงเรียนมากันเปล่า
อ่านว่าน้ำมักนะครับ
คนเรียกน้ำหมักน้ำหมักก็ไม่มีวอรี่หรอกบางทีก็ติดเขาเรียกอะไร accent นอกหน่อยก็น้ำมัก
accent นอก น้ำมัก
มาร์กก็ได้ <laughs> โคตรดัดจริตเลย
<laughs> นี่ก็ V8 อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวงาน custom เดี๋ยวรอชมนะครับหลังจากตัวนั้นเสร็จ เดี๋ยวตัวนี้ต่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเต็มระบบแค่ไหนนะครับไปตาม น้ำมักไปนะครับ
นี่ อยากรู้ตรงไหนถาม
ดูตรงนี้ก่อน ทำความสะอาด ดูตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ทุย
<laughs> มาดูตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็คือจำหน่ายนะครับเนี่ยที่แขวนเอาไว้นะครับใครขาดเหลืออะไรก็มา ที่นี่ได้นะครับ search เลยครับบุรีรัมย์ไรเดอร์นะครับเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ ไม่รู้มีเครื่องอะไรบ้างนะครับนี่ ใครรู้นะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวรอนะมากก่อนนะครับ ตัว ข้อเหวี่ยงก็มีนะครับนะข้อเหวี่ยงรุ่นไหน ไม่รู้นะครับเนี่ยต้องมาดูแต่รู้ว่ามีข้อเหวี่ยงแล้วก็มีตัว ไอ้นี้ตัว พวงมาลัย power ใช่ไหมหรืออะไรครับ พวงมาลัย power รุ่นไหนไม่รู้นะครับมาหาดูเอานะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะตัวเก่า
มันรู้เดี๋ยวมันออกไหนเรารู้เลยทีนี้
นี่ ไม้แรงที่ใช้เป็น ซ่อม24 ชั่วโมงนะครับ ใคร อยากใช้บริการนะครับ search เข้าไปใน Google นะครับ ซ่อมรถนอกสถานที่นะครับทั่วไทยนะครับ จะมีงานมีทีมงาน service และบริการนะครับ นี่ดูนะครับเต็มระบบแค่ไหนนะครับอันนี้ ถังอารมณ์ นะครับแล้วเครื่อง ปั๊มลมเข้า แล้วก็อุปกรณ์ service มีตู้เย็นเดี๋ยวพามาดูทางนี้ เนี่ยมีตู้เย็นด้วย แล้วก็มีแอร์นะครับแอร์ตัวนี้ก็รถคันนี้สามารถนอนได้นะครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือตัว เตียงนอน พร้อมแอร์แล้วก็มี ข้างบนนี้คือ นี่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้ามีการจอดนอนแล้วก็เสียบไฟบ้านได้ เดี๋ยวมาดูข้างหน้า น้ำมันไอตัวเสียบไฟบ้านนี่อยู่ตรงไหนเนาะ
อยู่หน้ารถอะห้อยนะ
ให้ดูนะครับ
ข้างใต้
น่าจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม รถ อยู่ข้างใต้เลยเดี๋ยวดู ไหน ไม่เห็นโอ้เนี่ยใช่ไหมนี่
เออ
นี่นะครับปลั๊กมัน มีพัดลม แล้วก็ มีหน้าจอนะครับเป็นไม่ใช่หน้าจอธรรมดานะ เป็น MacBook ด้วยนะใช่ไหมครับ
Mac mini
ตรงนี้ก็เป็น กลึงนะครับ เรียกกลึงแบบไหนแบบนี้ครับน้ำมัน อันนี้ก็เป็นลักษณะกลึงมิลลิ่งไหม ตัวนี้ก็เป็นกลึงอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ นี่นะ มาดูตรงนี้นะครับ ดูการจัดระเบียบ แม้กระทั่งอีโต้ก็ยังมีนะฮะ เดี๋ยววายเลย ป๊าบให้ เห็นไหมครับ ระเบียบการวางประแจนะครับว่ามันหยิบง่ายสำหรับงาน คัตตอมและงานอื่นๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น